หันหลังหันหลัง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ เจ้าของรีสอร์ท
เข้ามา
นะคะ
ให้ไปถ่ายให้มาถ่ายรูป
อ้าว
เขาจะถ่ายเรา
อ๋อ
ตั้งตั้ง
เออ
ตั้งไว้ก็ได้ไหม
ไม่ใช่เราถ่ายเขาแต่เขาจะถ่ายเรา
เออ
เดี๋ยวค่อยเอารถไป
เราต้องมาอยู่ข้างในเพราะเรากล้องน้อย
เมื่อคืนนี้ก็มันหลับ
โอเคได้ได้ได้
ไปจอดที่นู่น วัน
มาเดี๋ยวให้เข้า
มาเดี๋ยวเข้ามา
แม่พี่
เสียงรถมันเข้า
เข้าไปข้างใน
ขากล้องใหญ่ทะลุเก็บไปแล้ว
ให้ลุงอยู่กับป้าตรงนี้ แม่พี่ตัวน้อยอยู่ใกล้ป้า ตัวเล็กๆเราตัวเล็กๆ เจ้าของเจ้าของ หันเฉียงหันเฉียง หันเฉียง
เอาเลยเหรอ
เอารอรอรอแป๊บนึง
ข้างหน้าไม่หรอลุงมา
เราเอียงเอียง
ไปเราเอียงเดี๋ยวเราถอยเราถอยก็ได้ เดี๋ยวมา
มันก็อยู่ข้างหน้าอีกชุดนึงก็ได้ จะย่อหน่อยไม่นั่งจะย่อนั่งย่อ
สายย่อสายย่อ
แป๊บเดียว
สายย่อ
ใครตัวเล็กก็อยู่ข้างหน้าได้ย่อแป๊บเดียว ชายเอาผู้ชายอยู่ข้างหลังผู้หญิงอยู่ข้างหน้าก็ได้
ใครจะถ่ายให้คนถ่าย
แอนไม่พีไปอยู่ข้างหน้า
สายย่อสายย่อ
อย่าเพิ่งนั่งเขาจะถ่ายมา
ไปไปตั้งก่อน
ตัวเล็กอยู่ข้างหน้าเลย
มาใครเป็นผู้ชายมายืน มาพี่
เอาหัวหน้าครับ
ใส่ท้ายเสือนี่
นายพล
อ่าเอ้ย
โอ้ย
เช็ดแว่นตาอยู่ละเด้อโอ้ยเนาะ
อ๋อหาอ๋อหาแว่นตาอยู่
แล้วบอกว่า
หมวกก็ใส่หมวกเมียอีก
มืดเหรอ
หมวกเมียเมียก็ มีหัวเล็ก
ไม่ต้องรอคนอื่นเขาใช่ไหม
เอา ขาว
รอแล้วแปลงร่าง
โอ้โหโอ้โหว่าขากล่องผู้ใดล่ะ
ขอให้เสือ
เอามา เอามาขยับมา
เออเสือเสือเพราะเขาห่วงไง
ออกไป
หนึ่งสองสาม
ยกนิ้ว
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวกล้องหลักเขายังไม่ถ่ายเลย รอเขาหน่อย
หลายเครื่องหลายเครื่อง
เอาแนวนอนแนวนอน
แนวนอน
เออ
ก็ไล
เพนจันทร์
ใจ
ไอ้เพนจันทร์นี่ชื่อคุ้นๆนะเหมือนแถวแถวเพชรบุรีอ่ะ
จันรีสอร์ท หมดแล้วเหรอว่าพักที่
เหมือนที่อยู่ฝรั่งเศสอ่ะจากเพชรเออจากชุมพรไปอยู่ฝรั่งเศส
เอ อ กังวลเหลือเกิน
เอฟ ซี ทุกคนจริงเนาะ
เอฟ ซี ทุกคนจริง
ถ่ายให้หน่อย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ของใครอ่ะ
ของค่อยถ่ายให้หน่อย
ของใครอ่ะ
มา
เดี๋ยวแม่
กดถ่ายก็พอพี่
กดถ่ายแล้วก็
เออแล้วก็แล้ว
อ๋อนี่ยังไม่ได้กดถ่ายใช่ไหมนี่จะกดถ่ายใช่ไหม
กดถ่ายเฉยๆถ่ายรูปนะ
เอาเหรอไม่
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะ
โอเค
มาดิ
อ่ะยิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม
พี่ถ่ายให้ผมบ้าง
โอเค เอาไปไป
อยู่นั่นแหละไม่ต้องมา
ค่อยๆไม่ถ่ายแล้วค่อยเป็นค่อยเป็นตากล้อง โอ้ หนึ่งสองสาม
พี่พี่อิสระมาแทนหนูมา
ไม่ไม่ไม่หนึ่งสองสามเอา
เอาเสร็จแล้วเหรอ
อ้าวเฟรมเฟรม
หนึ่งสองสาม
นั่นไม่ไม่เห็นเรานั่นน่ะ
ไม่เห็นแล้ว
เห็น
ไม่เห็นแล้วไปยืนอยู่ข้างหลังเนาะ
หาเหลือง
โอเคไป
ค่ะ
โอ้ย เออเดี๋ยว
เอาน้ำบัตร
โอเค
นี่ เดี๋ยวผมกลับไปบ้าน
ไป
ฝากถ่ายนะฝากถ่าย เอฟ ซี ตกคลิปหนูจะตก
ผม เอฟ ซี พี่พี่เสือเมื่อคืนเข้าไปเม้นอยู่นะ
อ๋อครับผม
พี่เสือเห็นรถพักอยู่ที่ไหนนะไอ้
ไอ้ไหนโคกไกล่า
ไกลนะเสือนะใช่
ถือว่าไกลสุดแล้วตั้งแต่อยู่กับลุงมาเนี่ยรอบนี้รอบนี้มาไกลสุด
ไม่พอกันนะ อีกคันไม่เสือ
มาจากนู่นสี่แล้วก็มาเจอพี่สละที่โคกไกล่าอะไรนะ ฮะ
เสือไม่กินข้าว
ไม่กิน
อืมนั่นแหละ
ทางปลอดภัยนะครับพี่
ครับครับ
โอ้
เจอไม่กินข้าว
คือมันลองทองมาเยอะถ้ากินอาจจะกินไม่หมดถ้ากินสองคนได้อยู่ กินไม่เจอ
เอฟ ซี
คือตอนนี้กินข้าวไม่หมดจาน ต้องกินแบบจานหนึ่งสองคน ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี
อ๋อครับใช่โทรมา
นี่แอนให้แล้ว
เมื่อกี้โทรมาแล้ว
ใช่ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวรบกวน อ๋อพี่พี่อยู่นนท์น่ะแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะ พี่มาที่เขื่อนมาหาลูก
อ๋อ
แล้วมาวันนี้พอดีก็ได้ข่าวเรามาเดี๋ยวตามมีด้วย วันนี้แอนแม่พี่ชอบมากเลยชอบเสียงหัวเราะ เดี๋ยวถ่ายรูป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยน่ารักเลยลูกชายน่ารักเนาะ
พี่ พี่โอเล่
ค่ะพี่โอเล่พี่โอเล่
ใช่
ไอเวลาอยู่ใน YouTube
ใช่
ชื่อโอเล่เนาะ
ซี
โอ้ค่ะ
รูปที่แม่นะ ถ่ายรูปเสือก่อน
เซลฟี่เซลฟี่
มาถ่ายด้วยกันก็ได้ถ่ายด้วยกันเลยถ่ายด้วยกัน โอเคค่ะ ค่ะ
ครับ ตามตอนแรกไปดักอยู่นู่นเลี้ยวไปแม่สอดแล้วดักรอดักรอตรงนั้นก่อนก็ดูไลฟ์สดมาตลอดทางนะ ก็ เห็นเข้าปั๊มนี้ก็เลยย้อนกันมาอีก ดีใจได้เจอยิ่งเห็นหลังลุงลงจากรถอยู่
ต้นไปเข้ามา
แล้วหนึ่ง
ได้ถ่ายของเต้ยไหม
ชอบคน
ไม่ได้ถ่าย
บอกถ่ายไหม เออ
ดูตลอด สาวปานเจ้ย เอ้ย ชื่ออะไรนะแม่
ปุ๊ปุ๊
เขาเป็นมาดามดูมากเขาดิ
มาดามมาดาม
ที่ไหน
มาดามโอ้มาดามพกแว่นใหม่เลย
ลุงพล
เออ อะ ยัง
เราท้องมาเยอะแล้วไง
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
ไปทางแม่สอดอยู่นะพี่ แต่ก็กินข้าวกันอยู่ อันนี้ปั๊มปตทอะไร ปั๊มปตทแขวง
โอ้โห มาดาม ลุงบอกกินเขา
มีตามสั่งก็มีข้าวราดแกงก็มีก๋วยเตี๋ยว
ครับขอบคุณครับไปกินข้าวเลยกินข้าวกันเร็ว
หนาว
เก้าโมงแล้วนะใครจะกินก็กิน
ถ่ายรูปแล้วเหรอโอ้โหเร็วอ่ะพี่ เร็วกว่าเราอีกเลย
เร็วเร็วกว่าทางนี้เหรอ
เดี๋ยวร่วมขบวน
ไม่พี่กินป่ะกินข้าวมันไก่กับพี่นวัดป่ะ มันจะไกลไง ถ้ามีอะไรก็ซื้อกันไว้ก่อน
ซื้อจากเซเว่นไปก่อน
จ้ะ
โอ้หาแอนไม่รับเลย เอากินข้าวคนเดียวอ่ะ
เจอ
รีบว่าเขาไปก่อน ว่าจะกินยา
ครับ
ลูก ลูก
หลอกอ่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เฮ้ยวันนี้วันเกิดผมด้วย
สุขภาพแข็งแรงนะครับครับผม
เอ่อ Happy Birthday ค่ะ ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ เอฟ ซี พี่โอเล่ชื่อโอเล่ค่ะ
ติดตามตลอด
อืม ที่คอมเมนต์
ได้เป็นในนี่นะใน
ขวบแล้วปีเนี้ย
โอ้โหห้าสิบกว่าแล้ว
ห้าสิบกว่าแล้วห้าสิบกว่าเอา
เท่าไหร่แล้ว พี่นวัดก็เท่าไหร่แล้วปีนี้หกสิบเอ็ดนี่หกสิบเอ็ด นี่ห้าสิบสาม
เออ
ก็แปดปี ยังวิ่งทำบุญกันอยู่เลย
เออ
ใช่ใช่ผมก็ผมก็ดูไลฟ์
ครับ เป็นคนที่นี่ใช่ไหมครับคนที่นี่
เป็นคนนนท์ มาได้แฟนที่เขื่อนภูมิพล
ครับ
แล้ว
วันนี้แล้ววันนี้มาทำอะไรกันครับ
แล้วมาตามนี่แหละตาม
เหรอ
ครับตามจะเขื่อน
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาจากเขื่อน แล้วก็ตามขับรถตามมาดักกันตรงนี้
อ๋อ
อ๋อ
เอาเขื่อนภูมิพลอยู่ใกล้ๆแถวนี้เหรอครับ
นนเลยไปตรงนู้น
เขื่อนภูมิพลอยู่จังหวัดอะไร
เสือ
เอาเหรอ
ขาขากลับเราแวะไหม ใช่ไหมขากลับเนาะ
กลับไปแวะไหม
ใช่
ขากลับเราจริงๆอ่ะเราต้องนอน
แวะนะลุง
คืนวันที่สิบแปดเราต้องนอน
ก็เราวิ่ง ก็เดี๋ยวเราเอาผ้าห่มไป
ลงก่อน
ไปลงก่อนแล้วขากลับแล้วอาจจะบางทีเราอาจจะได้
น่าจะแวะที่วัดไทยก่อน เพราะไหว้ไหว้ เทพเจ้าทันใจ
นี่ลุงพลครับลุงพล
ครับ
นี่
ได้ครับถ่ายได้ครับ
อันนี้ไม่ใช่ลุงพล
เดี๋ยวถ่ายได้ เสือ อ๋อ มันกลับมันต้องกลับ อืม
หนึ่งสอง แล้วก็เราตั้งนะ หนึ่งสอง ทำไมไม่ได้เราตั้งได้แต่
อ่านะคะ